โอเค วันนี้นะคะก็เอาบุญมาฝากนะคะอันนี้ตั้งเหรียญอันข้างล่างเป็นเหรียญแรกนะคะ ที่มาตั้งวันก่อนนี้นะคะ แล้วก็ อันอันนี้เป็นเหรียญที่เพิ่งตั้งมาสักครู่นี้นะคะ ก็คือทำอะไรก็คือให้ตั้งใจค่ะ เพราะใจเป็นประธานนะคะ วันนี้ก็เอาบุญมาฝากทุกๆคนเลยนะคะ ขอให้ยุคพระศรีอริยเมตไตรนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ สิ่งร้ายๆผ่านพ้นไปแล้วดูที่ปัจจุบันนะคะ ว่าเรายังเก่งมากๆเลยที่ยังมีลมหายใจกันอยู่นะ วันนี้ก็มีนี่ดอกกุหลาบนะคะ ปลูกเองนะคะ แล้วก็ดอกมะลิก็ปลูกเองนะคะ เราจะทำเช่นใดเราให้ดอกไม้คงทนอยู่ ให้นานเท่านานก็คือเหมือนกับการถนอมอาหารนะคะ ก็คือเราก็เอาดอกมะลินะคะ แล้วก็ดอกอ่ากุหลาบนะคะ แช่น้ำนะคะ ว่าดอกไม้จะได้สดชื่นนะคะ ดอกไม้ก็เปรียบเสมือนกับ ผู้หญิงก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราก็ เป็น ทุกขังอนิจจังอนัตตาหรือกฎไตรลักษณ์นะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะสัจธรรมมีทุกที่แม้อยู่ในกองขี้หมาก็มีนะคะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ดังนั้นแล้วนะคะ เราเกิดมาเรามีหน้าที่กันทุกคนนะคะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะฉะนั้นนะคะ การศึกษาเท่านั้นจะทำให้เราเอาตัวรอดได้ในสังคมนะคะ ก็ขอบพระคุณเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ที่ตั้งแต่เล็กจนโตมา ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านนะคะ ให้รอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ใครไม่รู้เรารู้นะคะ ลูกหลานทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ทั่วทุกสารทิศนะคะ เพราะถึงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นงานงิ้วก็ดี งานคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงก็ดีนะคะ ก็จะมา ตอบแทนท่านด้วยการอาจจะเล่นเองกอร์เล่ากอหรือว่ามังกรเก้าไม้ หรืออื่นๆอีกมากมายนะคะ เพื่อแสดงถึงความกตัญญูตาแด่เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสง อันเป็นที่รักและเคารพของเรานะคะ เราจะ ร่วมกันนะคะทำบุญนะคะ แล้วก็นึกถึงท่านพ่อท่านแม่นะคะ เราจะไม่ทำบาปนะคะ เพราะเราคิดว่าท่านพ่อท่านแม่อยู่กับเราตลอด ท่านพ่อท่านแม่มองเราอยู่นะคะ ใครไม่รู้แต่ตัวเรารู้นะคะ ก็ฝากเอาไว้คิดนะคะ สวัสดีค่ะ